นี่ครับช่างหนองมาแล้วครับผมตอนนี้
เลี้ยวเฮียได้น่ะ
นี่ครับ วินมืออาชีพเหมือนกัน
เหยียบคันเร่งมาตั้งไกลพอถึงบวกไงก็เบรกเหมือนกัน เห็นบวกไงก็เบรกขึ้นกันแล้วเว้ยเนี่ยหายไปใส่แล้วนะ ช่างหวังกำลังลังเลช่างหวังกำลังลังเลว่าคนถึงวินทำไมถึงช้ากูจะเหยียบคันเร่งแล้วนะกูจะเหยียบคันเร่งแล้วนะจะให้รถ พุ่งขึ้นฟ้า ทันใด เอาแม่เอาขึ้นกับเพื่อนแม่ เอาผู้ใดครับล่ะ พระหนาคือกันกับสร้างเราแท้ผู้ยางออกมาน่ะนี่ไหม จะให้รถขึ้นฟ้าเหมือนบั้งไฟ ช่างหวังกำลังลังเลช่างหวังกำลังลังเลว่า
ว่าคาดถึงหมอลำขนาดนี้ไหม เนี่ยนอนเหรอ
จ้างอ่านลองทันแท้
บ่แม่นคน
ไปได้สู้หม่องสู้
หรือเดไม่มีเรี่ยวแรงหรือเดไม่มีเรี่ยวแรงหรือมัน
เอามา สู่เขาสู่เขา บ่ฮอดเส้นชัยอย่าคันมา ไม่ต้องเฝ้าดอกเส้นชัยบ่ฮอดจะคันบอกขึ้นไปออกก่อน
ใจขาดขึ้นมาสั่ง
ไอ้หนึ่งสู้สู้
เอาพี่หนึ่งมา เอา เร็วเร็วเร็ว เอา สู่เขาสู่เขา แวะดื่มน้ำระหว่างทาง มีแวะดื่มน้ำมา
เอาคือตรงแข้งของเราอะ
แรงกว่าเดิมเยอะครับ โคตรโหด สูงสูงครับสูงสูง
เกี่ยวไปล่ะ
เร็ว
วันนี้ช่างหวังจะตัดสินใจได้ป่ะเนี่ย ช่างหวังเลยตัดสินใจจะเหยียบคันเร่งให้มิดไปเลยเอาฟ้องขึ้นฟ้าแท้ป่ะเนี่ย
มาเลย
ไปป่ะเนี่ย โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา ขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่กับคนขับนะ ขึ้นไม่ขึ้นก็อยู่กับคนขับนะ เอาลงมาแล้วบ้านี่ลงมาแล้วบ้านี่พี่น้องเอาเบิ้งเอาบ้านี่เบิ้ง
มาแล้วครับดูจะขึ้นได้ไม่ได้ นี่ครับช่างนอง นี่
โอ้ยพอพี่จะไล่มาหัวมาแล้ว ช่างหวังกำลังลังเลช่างหวังกำลังลังเลว่ารถทัวร์ทำไมไม่ขึ้น
ขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้กำลังปลดสลิงเอาละ จะลงลายสปรินของเรา
ไฟเลี้ยวไว้แล้วเนี่ยไฟเลี้ยวสิรถอะไรสร้างมา
มาแล้วครับตอนนี้ช่างนอง ความหวังเดียวของหมู่บ้าน หลายคันพังมาแล้วครับตอนนี้
เงาเงา
เร็วกว่านั้นเองเนาะ
บอยเก็บสลิงก่อนหน่อย
เนาะ
หลุมขวาเลี้ยวซ้าย
เออ
หลุมขวาเลี้ยวซ้าย
พอ มา
หลุมขวา หลุมขวาเด้อ หลุมซ้ายหลุมขวา เลี้ยวขวาหักศอก เลี้ยวขวาหักศอกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ไม่มีคันไหนไปถึงนะครับ เส้นชัย แค่ไปถึงนี่ก็
ถอยถอย
แชมป์แล้วครับแค่ไปถึงเส้นชัยได้ สนามของเราโหดมาก
แรงเชียร์ขอส่งเสียงให้
ต้อนรับทุกกลุ่มนะครับผมมาสนุกร่วมกันได้ครับผม
ดัง พี่น้องเอาหมดของเราเอ้ยเชียร์แสงดังเลย
โอ้มาสร้างรองได้เบิดแท้ล่ะ
เร็วเร็วกว่านี้หน่อย
เราจะเลี้ยวขวานะเอเราจะเลี้ยวขวานะเอช่างจงเอาเชือกไปคล้องต้นไว้ อ้าวบาดนี้เฮ็ดได้เลยเนาะบาดนี้เอาเซ่แล้วเซ่แล้วเอาล้อหน้าขึ้นมาหมุน ตั้งหวังนั้นเกิดปัญหาตั้งหวังนั้นเกิดปัญหาจะเอาทักษะตรงไหนมาช่วย
เอ้า เริ่มจะโหดโอ้ เหมือนเพลาหน้าจะไม่ทำงานครับตอนนี้
ป๋าหวังไปแล้วครับ ขอส่งกำลังใจเชียร์
มาแล้วครับ
กองเชียร์
ตอนนี้ทำงานแล้ว จะลงมาแล้วครับช่างหน่องของเรา กองเชียร์ในเพียบเหลือคันเดียว ที่จะไปถึงเส้นชัย นอกนั้นไปไม่ถึงสักคัน ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มาแล้ว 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 โคตรโหดโคตรโหดโคตรโหด
คือตัวแทนของ ลำน้ำคือ ช่างหน่องนั้นคือตัวแทนของลำน้ำคือ
จะลงหลุมแล้วตอนนี้
ช่างหน่องนั้นเหยียบอีกแล้วช่างหน่องนั้นเหยียบอีกแล้วจะลงมาแก้รถไหม อ้าว นี่เลย นี่เลยนี่เลยเจ้าแทนแล้วเด้อ ช่างหน่องนั้นเหยียบเบรกทั้งยุ่งดักไม่ได้เลย
ต้องลากสลิงมาก่อนครับตอนนี้ เหมือนจะ ดึงออกมาก่อน เพื่อความมั่นใจ โอ้โห เหลือคันเดียวสุดท้ายครับ คันอื่นไปไม่ถึงเส้นชัยสักคัน
อย่าเพิ่งกดดันแน่ อย่าเพิ่งกดดันแน่ อย่าดึงแม่ไปเด้อ อย่าดึงแขนแม่แห้งหลาย ช่างน้องไปไหน ช่างน้องบอกว่าเอาสูตรเราเลย เอาสูตรเราเลยช่างน้องไม่ต้องฟัง เดินตามโลกช่างน้อง ไม่ต้องฟังหรอกช่างน้อง ช่างน้องนั้นเกิดมาเอง ช่างน้องนั้นเกิดมาเอง
<laughs>
เอาสูตรเราเลยช่างน้อง เอาสูตรเราเลย ไม่ต้องวิ่ง เอา
ขอนแก่นออฟโรด
ขอให้ช่างน้อง โอ้ย ยัง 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 ถอย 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 โอ้ย โอ้ย ไปไกลๆ เถอะเนาะ ขอให้ช่างน้อง ขอให้น้องนั้นนะ ขอให้ช่างน้องนั้นนะ นั้นผ่านกองเชียร์มองหาไปด้วยดี
เตรียมมาแล้วนะ
มานะครับ จะปั่นนะตอนนี้ เร็วพี่หนึ่ง สู้เขาหน่อย สู้เขาหน่อย สู้เขา นี่ครับ ใช้ต้นนี้ในการวิน ไปพุ่น
ไปพุ่นเลย ไปพุ่นเลย
เออ ไปพุ่นเลย เอ้ย
ไปเนี่ย
เสียงกองเชียร์บอกไม่ต้องวินครับตอนนี้ กองเชียร์บอกไม่ต้องวิน อัดเลย ช่างน้อง มา กองเชียร์บอกไม่ต้องวิน มาเลย ไม่ต้องวิน มา เอา กองเชียร์บอกไม่ต้องวิน อัดเลย โอ้ นี่
เออ บอกแก ราคามันดี
ออกเลย เฮาหามันดีด หามันดีด
โอ้ จะสิฟังไผเนาะ
ไปลงมาอีก
จ้างหน่อยก็มาสิกะแทกเขาพอดี
<laughs> ตอนนี้มาได้ครับเริ่มเก็บสลิง
ดุดักเจ้าของเนาะ ตัวกับเฮือนเนาะ มันยัน
ที่หัวปันมันไทย แม่น ล็อกไว้มันปันเลย
ตอนนี้มันจะคลายสลิงก่อนนะครับ สลิงติด วินติดครับผม
เอาแค่กดเข้าเส้นชัยพอพวกเรา
มาแล้วครับตอนนี้ แผนสองคือวินไฟฟ้าครับ <laughs> วินไฟฟ้า โอ้โห ติดตามดูครับผมว่าจะไปยังไง ช่างหน่องของเรา คันสุดท้ายจะไปถึงเส้นชัยไหม ที่เหลือไม่มีไปไหนถึงสักคันครับผม
ไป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 
ไปอีกนะ
นี่ครับ เนมืออาชีพของเราก็ต้อง พี่หนึ่งครับผม มืออาชีพเรื่อง navigator นี่กล้องนี้ เกาะมาแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายยกเบียร์ด้วยถ่ายยกเบียร์ด้วย เนี่ย
โอ้เบียร์เฮีย ตายเสียดายแท้ เฮ้ย ปวดแท้ฮะ
เบียร์เบียร์เบียร์ ไม่ยกเบียร์ไม่ยกเบียร์ถ่ายรูป มาพี่มาพี่
ตอนนี้ใช้เทคนิคครับผม ใช้วินไฟฟ้า วินเผาติดแล้วครับ โอ้ย ขึ้นจนได้ครับผม จะไปที่จุดต่อไปครับ ที่ไม่มีใครไปถึง นี่ครับ ตอนนี้ค่อนข้างโหด ช่างหน่องของเรา ตอนนี้จะแก้เรื่องวินก่อนนะครับผม วินเผาติด เริ่มจูงมาแล้วครับ เนื่องจากไม่มีรถคันไหนขึ้นไปถึงครับผม มีช่างหน่องคันแรกครับ โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับ รถช่างหน่องของเรานี่ค่อนข้างโหดครับผม ประกอบเองกับมือ ทุกชิ้นส่วน นี่ตรงนี้ครับ เริ่มผ่านตรงเนี้ยไม่มีคันไหนผ่านได้ ช่างหน่องคันแรกที่มาถึงตรงนี้ครับผม เมื่อกี้นี่มีเสี่ยตองขึ้นมา ไปไม่รอดครับ ทีนี้มีช่างหน่อง ดูสิจะไปยังไง เสียงบอกให้เทคเลย เทคปุ๊บเพลาน่าจะไป ไปได้ครับไปได้ไปได้โอ้โหโคตรโหด
75% เองนะครับยังไม่ถึง จุดหมายที่ นะครับสนามของเรา ผลก่อนนะครับทำไว้นะครับที่สองนะครับทำไว้ที่ 75% นะครับก็ ห่างกันนิดหน่อยนะครับห่างกันนิดหน่อย เว้นต้องใช้เยอะนะครับเน นะครับ บางคนนะครับใช้เนไม่รู้นะครับไม่รู้จักว่า นะครับคนในข้างเป็นเนบางครั้งเมียนะครับเป็นเนซ้ายเข่าซ้ายหัวเขา <laughs> นั่นแหละครับเนนะครับผู้นำทางผู้ช่วยเหลือ ครับ นี่เบรกลายดีแข่งปั้นเบิร์ดแต่ละคนก็ได้ <laughs> ครับมาแล้วนะครับช่างหน่องนะครับช่างหน่องก็ ครับมองเห็นอยู่นะครับไม่ไกลนะครับตอนนี้ก็ เหลืออีกแค่ 30% ก็เส้นชัย 30% นี่ก็ถ้าพูดกันจริงๆนะครับคนที่ไม่เคยขับ
นี่ครับ หลุมนี้ของเราค่อนข้างโหดนิดนึง ลายสปีดลายนี้
ถือว่า 1 ชั่วโมงไม่ถึงนะครับ
ดูซิว่าช่างหน่องจะลงยังไง
ประมาณ 50 เมตรเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงนะครับถ้าไม่เคยแล้วรถไม่พร้อม ครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว
ครับเวลาก็เดินไปเรื่อยๆเวลาก็เดินไปเรื่อยๆ ครับตอนนี้ถึง นะครับที่สองหลุมแล้วนะครับ ครับแข่งซ้ายแข่งขวานะครับเข้าหลุมลึกอีกหนึ่งหลุมนะครับก่อนที่จะเข้าเส้นชัย มาแล้วครับเสียงหวานๆนะครับเสียงหวานๆครับ มองดูแล้ว ครับ เมย์ว่าไง ครับเมย์บอก มีอะไรข่อยสันเอา
หลุมนี้หลุมลึกครับ
ตะกี้ย่างอยู่ตอนนี้ ว่ามันย่างหรอก
เนตามไม่ทันคนขับต้องลงมาเอง เนหาย ตอนนี้เหมือนเนหายไปแล้ว
สาย นะครับสายสเตย์ตอนแรกเบานะครับตอนนี้ยกไม่ขึ้นแล้วนะครับ
หลุมนี้ลึกครับ
ยกสายสเตย์ไม่ขึ้นเนบอกว่าโอ้สุดยอดหนักมาก ครับ30 เมตรแน่นอนนะครับไม่ใช้วินนะครับใช้สลิง
หลุมนี้ของเราค่อนข้างลึกครับผม
ครับ ไม่สั้นนะครับยาว เนหายไปไหนแล้วครับเน ลีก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 ไปสันนี่ <laughs> โอ้ยก่อยเป็นทหารก็มาเรียนปนี้ดอกก็สัน <laughs> ครับใกล้แล้วครับใกล้จะถึงแล้วจุดหมายครับมองเห็นนะครับขึ้นแล้วเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยขึ้นรถ
คันแรกครับที่มาถึง
ครับกดเวลาตรงนั้นนะครับถือว่าได้เอสนะครับ ครับเตรียมพร้อมนะครับ พี่หวังนะครับกำลังมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ได้ครึ่งสนามไปแล้วนะครับพี่หวังก็ตามมาติดๆครับตามมาติดๆ ครับมาเรื่อยๆครับพี่หวังครับมาเรื่อยๆเก็บมานิ่มๆ ครับรถส่วนมากนะครับจะมีปัญหาเรื่องดับหรือฮีทแค่นั้นเองนะครับเรื่องเพลาหักไม่มี
นี่ครับ ลงมาแล้วครับช่างนอง
ครับสนามไปได้นะครับ
หลุมนี้ของเราค่อนข้างโหด
เก็บแล้วนะครับเก็บวินเข้าไปแล้วครับลากขึ้นมาบ่อลึกนะครับตรงนี้ยังไม่เคยมีใครผ่านบ่อนี้ไปได้นะครับลงไปมิดหลังคาเลยครับลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วพร้อมที่จะดีดตัวขึ้นเก็บวินมาเรื่อยๆนะครับเก็บสลิงเข้าไป ครับเป็นไงบ้าง ครับสังเกตนะครับรถทุกคันที่เข้าแข่งครับจะมีสน็อกเกิล หรือท่อหายใจนะครับที่ต่อจากท่ออากาศนะครับต่อจากกออากาศนะครับมิดหัวเลยครับหลุมนี้ ลงไปแล้ว กำลังดีดตัวขึ้นมา เห็นหรือยังครับเห็นแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วผ่านไหมครับผ่านครับ ครับที่สองนะครับ
มาแล้วครับขึ้นได้ครับผม
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยครับเดเก็บนะครับเก็บวินเก็บสลิงคงเป็นคันแรกนะครับที่เข้าจุดนะครับจุดให้เรียบร้อย นะครับเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยพร้อมที่จะกดเวลา นะครับ โอ้ใส่ก็ใส่โพด <laughs> มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว นิดหน่อยนะครับ
เอ้ย เฮ้ย
ครับ ท่านผู้ชมต้องนะครับ ปรบมือให้เลยนะครับ คันแรกที่เข้า